ล่างนะ
กี่งวดแล้วครับลุง
งวดเดียว มันไม่เกินสองงวดล่างก็บอกแล้ว มันต้องถูก
เอาแสดงว่างวดนี้ล่างมันต้องมาแน่สิลุง
มาดิงวดแล้วไม่มา แต่มันเคยไม่ไม่เกินสองงวดนะ งวดนี้ยังห้าสิบอยู่
อ๋อ มันอาจจะเป็นไปได้ที่ไม่มานะครับลุง
อ่า มันมันเคยสองงวดอะแต่มันไม่เคยติดกันนะ ล็อกนั้นก็ไม่เคยพลาดเลย
อันนี้อันนี้สิบเบอร์เหรอครับลุง
นะ
เนี่ยครับ
เอามันล็อกล็อกอีนั้นมันล็อกนั้นล็อกสิบเบอร์นี้ที่กำลังจะ ดูมันไปใหม่ก่อนเนี่ยอีเนี่ยก็ไม่เข้านะ ล็อกที่ทำใหม่เนี่ย เนี่ย ไม่เข้านะ เข้างวดแรกเลย
ครับ
มันต้องดูมันก่อนนะ แต่มันคงจะไม่เข้าแล้วแหละ เพราะมันเข้าแค่งวดรับหน้าแปดสาม
ครับ แล้วก็ไม่เข้าอีกนะครับลุง
ไม่เข้าเข้าไม่เข้ามาดูงวดนี้ที่จะเข้าเปล่า มันต้องวางใหม่ ไม่เข้าเราก็ต้องวางตำแหน่งใหม่
ดูเลขล่างนะครับลุง เลขล่างนะครับได้ตัวไหนครับงวดนี้
อืมแล้ว มันออกอะไรสามหก
ครับอันนี้หรือเปล่าครับลุงเนี่ย
นั่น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  ไม่ไม่เข้า หมดแล้วก็ไม่เข้าเลยโดดหมดเลยทั้งสี่เบอร์ทั้ง สี่เบอร์บนสี่เบอร์ล่างเลย มันได้จะเฉียดเนี่ย ล่างนะมันได้แค่สองหก หมดแล้วหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกหมดแล้ว
อืมเนาะ เนาะลุงก็บอกผมอยู่เนาะงวดที่แล้วเนาะ
อ่า นั่นเนี่ยมันได้เฉียดเฉยๆไม่เข้าแต่งวดก่อนมันเข้าตรงเป๊ะเลยแปดสาม
เอาแล้วตัวที่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกงวดนี้มันเป็นอะไรครับลุง
ก็เนี่ย ก็เป็นเนี่ย เป็นสองสองสามสาม
โอ้เหรอ
สามสองเบิ้ลเป็นเบิ้ล เป็นเบิ้ลงวดเนี้ยมันก็น่าจะเบิ้ลแล้วหวยมัน
สองสอง
สามสาม
แล้วก็สามสอง
สอง น่เนี่ย มันน่าเบิ้ลแล้วงวดเนี้ยกลัวเบิ้ลรับปีใหม่อย่างนี้ มันไม่เบิ้ลมาสามสิบกว่างวดเป็นไปได้ไงหวยอะ ปีกว่า
ครับแล้ว แล้วตัวที่ลุงจับไอ้อะไรนะอีกอีกอันหนึ่งนะอีกเบอร์หนึ่งนะ
นี่นะเนี่ยเนี่ยอาจจะเข้าคู่เนี่ย
ไหนครับ
สี่ห้าเนี่ยแปด นี่ก็จับสี่แปดห้าแปด แล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้าไม่ต้องเอามันออกแล้ว จับแค่สองคู่เอง
ศูนย์ห้ามันออกเลยเหรอ
ออกแล้วที่ถูกอ่ะนี่ถูกอ่ะศูนย์ห้าศูนย์สี่ก็ถูกเนี่ย
งวดไหนลุง
นานเนี่ยมีเนี่ยสถิติเนี่ยถูกทั้งคู่เลยศูนย์สี่ศูนย์ห้า
มันนานแล้วนะ
นานดิแต่ก็ปีแล้วเลยว่ะ
นานมันแสดงว่างวดมันมันมีสิทธิ์ออกได้นะลุง
ได้เราจับไว้มันก็ได้กันกันไว้ถ้าจะแทงนะ นี่ถูกไว้ทั้งศูนย์สี่ศูนย์ห้าเลย นี่นี่ศูนย์ห้า
เนี่ย โอ้มันนานแล้วนะครับลุง
แล้วก็ศูนย์สี่นี่ถูก ที่ถูกไว้สองงวดเลยนะ
ใช่ครับ
แต่มันเรากลับอยู่แล้วล่างนะมันบอกตัวไหนก็ได้
ตัวตัวเดียวมันได้อะไรลุงว่าเลยตัวเดียวล่างนะครับ
ตัวเดียว ยังไม่ได้ดูเลยนะ ตัวเดียวได้อะไร ในล็อกมันเข้าไอ้นั้นอ่ะ มันไงก็จับไอ้ล็อก ตำแหน่งอยู่แล้ว ไงก็จับตัวนี้อยู่แล้วแปด ล่างนะ
แปดล่าง
อืม ไงก็จับคู่นี้อยู่แล้ว แปดเนี่ยก็จะจับสี่แปดห้าแปด พอแปดมาจะมาท้ายไหมศูนย์มาจะมาหน้าล่าง
ศูนย์มามาหน้าครับลุง
อ่า แต่ศูนย์ไม่เอางวดนี้
อืม
จับสองคู่สี่แปดห้าแปด อีนี่ถ้าชอบเบิร์นก็เอาสองสองสามสามเนี่ย แล้วหวยไม่เบิร์นนานแล้วด้วยดิ
อืม ผมก็ ซื้อเหมือนกันลุงห้าเก้า
หมดแล้วโอ้โห โดน
ลุงสองหนึ่งสี่หรือสี่หนึ่งสองนะลุงว่าหมุนหน้านะ
สองหนึ่งสี่ลางเก้าห้าบอกเนี่ย
อืม
โอ้โหไม่ออก
มันต้องตามหรือเปล่าลุงหรือยังไง
ไม่ไม่เอาแต่ก็ไม่แน่เนี่ยกล่าวมา มันไม่เข้าล็อกไม่เข้า
ไม่เอาแล้วลุง
ไม่เอาไม่ตามหวยยังไม่ตาม หวยออกอยู่ในล็อกเนี่ย หวย
อืม
เด็ดขาดออกในล็อกแน่นอนงวดเนี่ย ถึงเบิ้ลก็ต้องออกในล็อกในล็อกเราก็มีเบิ้ล
ไหนครับลุง
น่ะเบิ้ลล่างสองสองสามสาม เนี่ย เบิ้ลเบิ้ลคนเนี่ยสองตัวเนี่ยเบิ้ล ถ้าสมมติจะเบิ้ลนะ
ลุงเขียนเขียนให้ผมดูหน่อยสิถ้าลุงจับลุงจะจับตัวไหนในเลขล่างครับลุง
จับ จับสี่คู่เอง แล้วก็จับเนี่ยจับสี่แปดห้าแปดเนี่ยแล้วก็สองสองสามสามเนี่ยสี่คู่เอง
ครับ
จับก็จับง่ายๆเลยงวดนี้แต่มันจะมาแบบนี้นะ
ครับแต่ตัวตัวเดียว
ตัวเดียวแปด
มันมั่นใจไหมลุง
อืม ถ้าการเบิ้ลนี่นี่การเบิ้ลเนี่ย เบิ้ลเนี่ย จับแค่เนี้ยเนี่ย นี่การเบิ้ลสอง
ครับ
สี่คู่เองวะเนี่ย จับ
มันจะ มาแปดเหรอ
อ่า
สี่แปดนี่หรือเปล่าลุงนะ
ก็นั่นแหละสี่แปดห้าแปดจับการเบิ้ลนี่การล็อกนี่สองสองสามสามเนี่ย
ครับ
กันแค่นั้นเนี่ยหวยงวดเนี่ย แต่ไปเต็งสองตัวเนี่ยสี่แปดห้าแปด
อืม ไม่สี่แปดก็ห้าแปดนะครับ
อ่าอ่า ตามล็อกนะ